โดยสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี เฮาเบิดสุขุสุคนเด้อ หรือสิเป็นพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวหรือฝั่งไทยต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แม่ใหญ่จันดาบ้านนาคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย วันนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮา ก็ค่อยค่ำยามแลงแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ ช่วงห้าโมงแลงก็กลัวเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อกับช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนามื้อนี้ก็ แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็จะได้มาออกคลิปเพื่อเพ นำวิดีโอคลิปแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเองเนาะแม่พี่น้องโดย วันนี้ก็แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็ได้เมื่อบ้านเมื่อช่องพ่อแม่พี่น้องแต่ช่วงแปดโมงเช้าเนาะ แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็ เป็นวินพ่อแม่พี่น้องเป็นสารบะนั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบอกง่ายๆเนาะ นี่แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็ไล่เมื่อบ้านมาช่วงเที่ยงสิบสองโมงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาแม่ใหญ่จันดาบ้านนามาช่วงสิบสองโมงกะ กับเวลาแม่ใหญ่จันดาเป็นวินกะบ่ได้ถ่ายทำอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาหลายๆคน มาติดตามรับชมเบิ่งเนาะก็บ่ได้ถ่ายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่จันดาบ้านนาก็เป็นวินโดหนักเติบพอสมควรได้พ่อแม่พี่น้อง จนติงบ่ได้พุ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแนะนำเขาเนาะนำหัวอกหัวใจนี่โดย อ่าวันนี้ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะที่ว่าเสียงลมสลับซับซ้อนก็เด้อช่วงค่ำยามแลงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย ลมพัดบดๆเนาะ อ่าวันนี้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็ สิมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาฟังหลายๆท่านเนาะ ว่าสิฮอดมื้อมัดแขนลูกสาวแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องยับหม้อจ้อจั้นเข้ามาแล้วเนาะ ยังสิบปลายวันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เป็นวันที่เช้าเด้อพ่อแม่พี่น้องถึงวันเสาร์เนาะ วันนี้ก็มาพบมาพ้อก็บอกมื้อบอกวันกันก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องลืมเนาะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เด้อเป็นวันที่สิบสี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ค่อยค่ำยามแลงแล้วเนาะอ่าก่อนอื่นก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามพอเป็นกำลังใจ ให้แม่ใหญ่จันดาบ้านนา แน่เด้อพอได้ถ่ายคลิปต่อไป พ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยโอ้มันนี่ก็ลมแฮงได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยช่วงค่ำยามแลงก็สิเป็นแบบนี้ทุกวันเนาะโดยเนาะ วันนี้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็ได้มาเว้ามาว่า เรื่องเป็นวินเป็นเวียนเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็เมื่อซักยาแต่เช้าพู้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็หนักในมาสมควรอยู่พ่อแม่พี่น้อง ก็บ่ได้ถ่าย เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี เฮารับดูเนาะ แล้ววันนี้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็ค่อยคำยามแลงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ว่าสิไปเอาหมากกะทันเมื่อ เมี่ยนกินส้มมาตอนดึกเฮ็ดบุญนำแม่เฒ่าใหญ่ ลูกชายบ่าวพาอารุณพ่อแม่พี่น้องเนาะ มันนี่ก็สิได้ไป เอาหมากกะทันก่อนเนาะอยู่ห้วยพุ่นแหละพ่อแม่พี่น้องพูนไก่พุ่นเนาะหิมห้วยหิมหองพุ่นแหละ วันนี้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็ มื้ออื่นนี่ก็สิได้เมื่อ เฮ็ดบุญทำบุญ เฮ็ดหันเฮ็ดนี่ซอยหมู่อยู่ทางบ้านโคกป่าวายเฮาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็เนาะ อันนี้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็ว่าสิบ่เป็นวินเป็นเวียนก็ว่าสิได้มื้อห่อข้าวต้มข้าวตาบนำเพิ่นอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ก็เป็นไปทั่วที่พ่อแม่พี่น้องเนาะเป็นวินเป็นเวียนก็เลยบ่ได้เมื่อหาเพิ่น บ่ได้มื้อห่อข้าวต้มข้าวตาบซ้ำทางเฮือนแม่เฒ่าใหญ่ลูกชายบ้านโคกป่าวายเอาเมียบ้านโคกป่าวายพุ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย อ้าววันนี้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็อยากว่าอย่างไรเนาะพ่อแม่พี่น้องไปทักทายสบายดีเบิ่ง หมักพริกก่อนเนาะพา เอฟ ซี เฮาไปดับดูเบิ่งว่างามเด้อบ่เนาะพริกปลูกที่นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สวนปลูกที่นี่แหละเนาะถ่ายทำให้ เอฟ ซี เฮารับดูนำกันข้างนั่นแหละ อันนี้ไปอีกรอบที่สองเนาะพ่อแม่พี่น้องไปไปติดตามรับชมกันเลย กับสิไปเอาหมากกระทันพร้อมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยดกอยู่บ่เนาะมีอยู่บ่ เราจะไปเบิ่งไปชมกันเลยพ่อแม่พี่น้องทุกคนพากันพร้อมกันไปเลยพ่อแม่พี่น้อง นะบัดนี้ก็สิได้ไปติดตามรับชมเบิ่ง นานพักแม่ใหญ่จันดาบ้านนาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นจังใดเนาะ ป้าดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยงามไวอยู่ได้ มาถ่ายให้ เอฟ ซี เฮารับดูนำกันทุกคนเนาะพ่อแม่พี่น้อง คือแม่ใหญ่จันดาเว้ามาข้างก่อนนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ได้เอาปุ๋ยใช้เทื่อเดียวพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็ได้มีต้นดอกดาวเฮืองเนาะ มีต้นดอกดาวเฮืองพ่อแม่พี่น้อง ลูกชายเพิ่นเอามาให้เนาะบ่าวพาอารุณนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฝากช่องนำ เอฟ ซี เฮาทุกท่านเนาะ บ่าวพาอารุณช่องบ่าวพาอารุณพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้คือจะเป็นต้นมะพริกพ่อแม่พี่น้องงามไว้อยู่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่คือต้นผักอีตูเฮาเนาะอ้าวตะ สลับซับซ้อนเขาได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย งามได้น่ะ ปุ่นกับผักบัวพ่อแม่พี่น้องผักบัวเลยเฮาเนี่ยเนาะผักบัวเบงเฮานี่ กระปุกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็งามไว้อยู่เนาะ ต้นมะพริกแน่กับผักอีตูแน่เนาะผักบัวแน่สลับซับซ้อนกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผักนั่นเดียวก็เลยกินได้ย่างเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นไงจันดาบ้านนาเห็ดเนาะ ว่าน บ่มีนานว่านพ่อแม่พี่น้องเห็ดหอมโพดเนาะ กระปุกบักพริกก็มันแข็งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยช่วงขุดเนาะ เลยถ่ายทำอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮามารับดูนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย งามแล้วเนาะ พอกินพอ หย่ำได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่บางนี่ก็บ่อยากมีเบี้ยเพิ่นเนาะอยากห่างๆเฮินๆพ่อแม่พี่น้อง ก็มีแม่ใหญ่จันดาบ้านนามายิกยิกผักขะแยะใส่ ตัวนี้งามดีให้พี่น้องเอ้ย ถ่ายทำอัปเดตให้ เอฟ ซี เฮารับดู ต้นดอกดาวเรืองเฮากับแม่แม่พี่น้องเอ้ย บางคนก็สิฮ้องต้นดอกดาวเฮืองบางคนก็สิฮ้องต้น หุ่งเฮืองพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฮ้องบ่คือกันเนาะแต่ละคนพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นผักกาดตีนมีเฮาพ่อแม่พี่น้องก้านใหญ่ๆเนี่ยเนาะซ้ำสองนิ้วนี่ ว่านมาเมียนกินกับลาบ งัว เห็ด ดองลูกสาวนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สิตายหมดแล้วเนาะมีแต่บ่งกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ได้ฉีดหืดฉีดยาเพิ่นเนาะปลูกผักธรรมชาติ บ่ได้ใส่เคมีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ได้ใส่ฝุ่นบ่ได้ใส่ปุ๋ยใช้แต่ฝุ่นขี้งัว นี่ก็ต้นดอกดาวเรืองก็หลายต้นอยู่เลยพ่อแม่พี่น้อง นี่จะดาว่าหน้าเฮ็ดแต่สองต้นเนาะฉีดยา ซูเปอร์หมักลกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เม็ดละห้าพันกีบนั่น ท้องตลาดเฮาเนี่ยเนาะตลาดเซโนเฮาเนี่ย มาฉีด ฉีดข้างเดียวนึงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ้าวหมักพริกอะงามมือพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ งามไวอยู่ได้ แม่จันดาบ้านนาก็สิมาถ่ายทำพระ เอฟ ซี เฮามารับดู กันทุกคนเนาะ มันเป็นผักกาดน้อยเขาออกดอกแล้วพ่อแม่พี่น้อง ต้นมะพริกงามพอสมควรอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ละต้นแต่ละขุมเนาะ ดอกดาวเรืองอีกพ่อแม่พี่น้อง มาถ่ายทำอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องให้ติดตามรับชมน้ำกันทุกท่านเด้อ ผู้ใดเข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืมฝากพ่อแม่พี่น้องขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะ ผู้เข้ามาติดตามรับชมก็ได้ เริ่มแต่ต้นจนจบให้ความโฆษณาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เข้ามาเบิ่งมาชมก็ได้ อืมเด้องามแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ใครจะได้มอกินหมากกิน หน่วยเพิ่นแล้วเนาะ นี่ก็คือต้นมะนาวน้อยเฮาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ่อตาเพิ่นปลูกตั้งนานนั่นแหละเนาะก็บ่ได้ค่อยหดค่อยหวดเพิ่น เป็นน้ำเป็นในตะกี้ก็ วันนี้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็ได้มาเฮ็ดคุมมักพริกมีหยังใช่นี่ก็เลยหดเลยซื่นเพิ่นก็ได้ แม่พี่น้องเอ้ยเนาะ แม่พี่น้องเอ้ยซับนี้แหละเนาะ ไปทำอัปเดต ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ ผู้เข้ามาติดตามรับชม ดอกดาวเฮืองก็ว่างามเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เริ่มหลายดอกแล้วเนาะ เตะเป็นต้นเป็นตอเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ก็คือวานฟักขะแยะนี่ก็ได้ มาได้ถ่ายทำอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเฮาติดตามรับชมกันทุกคนเนาะ ก็ค่อยคำยามแรงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีแต่ลมเสียงบ่อยๆเนาะ ทำบ่ได้ยินเสียงว่าเสียง ลม หรือว่าเสียงจากะขอโทษขออภัยหลายๆพ่อแม่พี่น้อง ลมแห้งมื้อนี้เนาะ นี่ก็มาทั่วก่อน ก็สิได้ไปหาหมากกระทันก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องอันนี้ฮอดต้นฮอดโตเพิ่นครับ ยังถ่าย เบี้ยวต้นบักพริกอยู่พ่อแม่พี่น้องเลย ถ่ายทำอัปเดตต้นบักพริกให้พ่อแม่พี่น้องเขาติดตามรับชมกันทุกคนนั่นแหละเนาะ นี่ก็จักสิถ่ายทำอัปเดตหยังพ่อแม่พี่น้องให้พ่อแม่พี่น้องเขาติดตามรับชมกันเนาะ วันนี้ก็ไปเบิ่งสวนนี่ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องกันสวนที่ บุกก่อนนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย อืมก็พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเป็นไง สวนนี้ก็พอพอแล้วนะ งามอหลีตัวนี้สิใช้ดอกได้หลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ อืมบัวเพิ่นกับเบิ่งแน่พ่อแม่พี่น้อง เพียงหัวเข้าปนก็กับบักเบี้ยบักพริกอยู่ตึทั้งกลางนานผักบัว ต้นผักหอมเพิ่นก็ปู๊ดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยต้นบักพริกเพิ่นก็ได้ งามพอสมควรอยู่เนาะ ส่วนนี้ก็ ลายอยู่ได้อพ่อแม่พี่น้องต้นพริกก็สี่สิบปัว ตะกี้นี่ก็สี่สิบกัวเนาะ มันนี่ก็สิได้ไปเอามากระทันก่อนพ่อแม่พี่น้องสต็อปกล้องไว้ก่อนเด้อ มาฮอดจอดถึงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบาทนี่ มาฮอดต้นกระทันแล้วเนาะโดย ยังจะดาบ้านนาก็ได้มาพวดมากระทันพ่อแม่พี่น้อง ช่วงค่ำยามแลงเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะกล้องอยากตีงเนี่ยเด้อ มือจับเอาแน่พวดมากระทันแน่เนาะพ่อแม่พี่น้อง อ๋อเด้อ เขามีผู้เป็นมือกล้องให้พ่อแม่พี่น้องเลย ธรรมชาติเนาะ ต้อยผู้เดียว ก็อยากตีงแน่พ่อแม่พี่น้องเลยขอโทษขออภัยหลายๆ เมื่อยพ่อแม่พี่น้องเลย ต้นมะกะทันเพิ่นก็ต้นบักใหญ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เด้อมากินเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ มากินต้น มากินมะกะทันน้ำต้นมันพ่อแม่พี่น้องต้อยแล้วก็ย่ำกินเลย แซ่บเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมะกะทันต้นนี้นั่นหวานนะ แต่หมากเพิ่นก็ อยากแมงทางในเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ท่านหวานก็ต้องเป็นแบบนี้พ่อแม่พี่น้อง บ้านนอกของนาเฮาตามทงตามท่าทงไฮ่ทงนา เกิดธรรมชาติพ่อแม่พี่น้องไม่ได้ฉีดฉีดยาเนาะ มากระทันก็ได้ ธรรมชาติพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืม ต้อยก็เมื่อยนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ต้นกระทันก็ได้ สิว่าบ่เมื่อยได้ เมื่อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป้าเด้อโอ้ ต้นกระทัน ไปเบิ่งภาคนั่นก่อนเนาะพ่อพี่น้อง อ้าสลึอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย เก็บเบิดผู้เดียวเพิ่น เนี่ยจันดาบ้านนาค่ำแล้วเนาะ ตรงนี้พ่อพี่น้อง ค่อยค่ำยามแลงแล้วเนาะ อืมจักกระตูนอยู่พี่น้อง เบิ่งเด้อเบิ่งมาชมน้ำกันพี่น้องเอ้ย ทันหวาน ทันธรรมชาติ นี่พี่น้อง ปู จะนาบนาต่อยทีเดียวแล้วก็เก็บทีเดียวเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ทางห้วยกะกองกระพุนอยู่ ผู้ ซื้ออยู่พี่น้องเอ้ย เต็มมีแล้วคุกระถางนี่อันเอามานี่เนาะพี่น้องเอ้ย น้ำก็ได้ พูดโพ น้ำมีก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ย พูดเนาะ ท่านกับท่านได้กับท่านดีสลึกอยู่ มาเถอะพี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่จันดาก็บ่ได้มาจักเทื่อว่าแต่เพิ่นบ่เป็นมาก เทศมากระท่านจนชุก จน เปื่อยจนเละมาตัวต่อทางนี้ก่อน มาเด้อพะยากมากระทัน น้ำนาแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเนาะ ป้าพ่อแม่พี่น้องมึงเนี่ย แดงชื่อลึกอยู่ อยากบ่พ่อแม่พี่น้องเลยน่ะก็บ่อยากแจ้งปานใดเนาะ โทรศัพท์ก็ได้ เยื่องขึ้นไปไกลสูงได้ก็บ่เห็นพ่อแม่พี่น้องบ่ถึงเพิ่นเนาะ เลย อ้าเด้อ มันก็คักเลยพ่อแม่พี่น้องก็แดงชื่ออยู่ เป็นยอยยำยางอยู่ โพดโพ ทันหวานพ่อแม่พี่น้อง ธรรมชาติเนาะทันธรรมชาติ ไม่ได้ฉีดหืดฉีดยาพ่อแม่พี่น้องเลย กินไปธรรมชาติเฮาเนาะ คอยขำยามแรงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบาดนี่ แน่ต้นพนนะแดงสลึกอยู่ โอ้ผู้ต้นนั่นก็ได้ งานั่นก็ว่าต้นเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องต้นเดียวกันนั่นแหละเนาะโดย อ้ามันนี่ก็สลับคลิปนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันใหญ่จันดาบ้านนากะ สีขอลาพ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านผู้เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่ใหญ่จันดามาตลอดเนาะ หมายความโฆษณาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเมื่อทุกคู่ทุกคนเข้ามา ติดตามรับชมเนาะขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเฮาอยู่ใส่ก็ดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ทางใดก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องเนาะขอบบุญขอบคุณหลายๆผู้เข้ามาติดตามรับชม ช่องแม่ใหญ่จันดามาตลอดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจ ตลอดปีและตลอดไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเฮาอยู่ทางใดก็แล้วแต่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ เบิ่งแต่ต้นจนจบให้ความโฆษณาเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิ่ง ไผเข้าก้อนเข้าลังเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เข้ามาเบิ่งมาชมช่องแม่ใหญ่จันดามาตลอดกะขอบคุญขอบคุณ เบิร์ดนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยค่อยคำยามแรงแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้คลิปหน้าจะมาคบกันใหม่คือเก่าคือเดิมเด้อกับช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าวันนี้กับแม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็จะขอลาพ่อแม่พี่น้องเฮาไปแล้วเนาะ โดยกล่าวเข้ามาสบายดี